สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการเสน่ห์ไทยแท้ by แม่พลอยปีใหม่ศักราชใหม่นะคะเราจะมีไอเดียอาหารอร่อยๆจากเมนูของเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงของเรานะคะในแถบอาเซียนนี่เองแล้ววันนี้เราจะนำเสนออาหารของประเทศอินโดนีเซียค่ะเป็นอาหารอร่อยแล้วก็คุณผู้ชมจะต้องติดใจเพราะว่ามันมีทั้งอาหารที่เป็นอาหารสุขภาพนะคะแล้วก็มีเส้นซึ่งเส้นอันนี้ค่ะใกล้เคียงกับอาหารของไทยมากเลยแต่เดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะว่ามันจะมีเสน่ห์อะไรใหม่ๆให้คุณผู้ชมค่ะ มาเข้าครัววันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปแนะนำอาหารที่เกี่ยวข้องกับ Indonesian food นะคะอาหารของอินโดนีเซียเนี่ยนะคะมีรสชาติมีน้ำพริกคล้ายๆกับบ้านเรามีพริกแกงคล้ายๆกันด้วยนะคะอาหารจานแรกของเราวันนี้จะเรียกว่าผัดหมี่โกเร็งค่ะชื่อของเขาเลยนะคะ
I'll be sitting when the evening comes, watching the ships rolling, and I watch 'em roll away again. Sitting on the dock of the bay, watching the tide roll away. Sitting
เราจะต้องเตรียมเครื่องปรุงก็คือมีเส้นบะหมี่ของเขานะคะมีหัวหอมใหญ่มีผักกาดดองกระเทียมหอมเจียวแครอทพริกแล้วก็มีผักป่วยเล้งคุณผู้ชมจะใส่กุ้งหรือหมูก็ได้และที่เราจะต้องเตรียมทำก็คือซอสต่างๆประกอบด้วยซอสพริกนะคะซีอิ๊วหวานซอสหอยนางรมน้ำมันงาและก็เจ้านี่คือเหล้าจีน ก่อนอื่นคุณผู้ชมจะต้องทำไข่ฝอยเตรียมไว้ก็คือตอกไข่ตีเหมือนไข่เจียวเทลงไปกระทะแบนๆแล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำมันมากพอขึ้นมาแล้วต้องพักให้เย็นแบบนี้นะคะแล้วคุณผู้ชมก็จะม้วน แบบนี้หั่นเป็นไข่ฝอย ไข่ฝอยอันนี้ไม่ต้องฝอยมาก เหมือนกับเวลาเราทำ ข้าวคลุกกะปินะคะ ให้มันมีเส้นที่ เห็นชัด เขาจะผัดลงไปด้วยเลย แปลกนะคะ ไม่เหมือนบ้านเรา บ้านเราจะตอกไข่ใส่ลงไป แผ่นหนึ่งก็คือจากไข่หนึ่งลูกนะคะ ม้วนไข่ แล้วก็หั่นฝอย จากนั้นคุณผู้ชมต้องมาเตรียมน้ำซอสนะคะ น้ำซอสพริก ของแม่พลอยประมาณ 4 ช้อนโต๊ะผสมกับเครื่องปรุงที่ บอกมาแล้วเมื่อกี้นี้ข้างต้นนะคะ
Sitting here resting my bones, and this loneliness won't leave me alone.
ซอสหอยนางรม น้ำมันงา
Miles I run just to
และก็เหล้าจีน อินโดนีเซียเนี่ยก็มีคนจีนอยู่ พอๆกับ มาเลแล้วก็สิงคโปร์นะคะ คุณผู้ชมคนซอสทั้งหมด เข้าด้วยกัน
Wasting time.
จากนั้นเราก็จะนำน้ำมัน เราสามารถใช้น้ำมันมะกอกแบบใสนะคะ เดี๋ยวนี้เขามีน้ำมันมะกอกที่เป็น ไลท์ น้ำมันมะกอกสามารถนำมาผัดมาทอดฟรายอะไรได้เร็วๆนะคะ
Wasting time.
กระเทียมสดนะคะ แล้วก็ หัวหอมสไลด์จะลงไปก่อนเลยเมื่อกระทะร้อน
Sitting on the dock of the bay, watching the tide roll away.
ต่อไปเราก็จะนำกุ้งสดนะคะ เป็นกุ้งแชบ๊วย ปอกเก็บหางเอาไว้ลงไปคลุกกับหัวหอม ตามด้วยซอสที่เรา ผสมเอาไว้เรียบร้อยแล้วเมื่อตะกี้นี้เทลงไป เส้นบะหมี่ ตามด้วยผัก แครอทฝอย พริกสีแดง แล้วก็ เกี๊ยมไฉ่ กวางตุ้ง
Sitting on the dock of the bay, watching the tide.
ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน
Sitting on the Dock of the bay, wasting time. Looks like nothing's gonna change.
พอผักเราทุกอย่างใกล้จะสุกนะคะคุณผู้ชม ชิมรสดูนะคะ ก็จะมีรสเค็มๆหวานๆเปรี้ยวๆครบรสเลยค่ะ มีเผ็ดนิดหน่อยจากซอสพริก เสร็จแล้วเราก็จะนำไข่ ที่เราฝอยเอาไว้นะคะ ลงไปเราเก็บไว้โรยหน้าสักนิดหนึ่งคลุกให้เข้ากันอีกครั้ง พร้อมกับนำต้นหอม ที่เราหั่นเป็นท่อนมาคลุกเคล้า กลิ่นหอมของน้ำมันงาเจอกับซอสต่างๆ แล้วก็มีความฉุนฉุนหอมหอมของซอสพริกนะคะ น่ารับประทานมาก ยกขึ้นจากเตา เดี๋ยวจัดจานกันเลย ใช่ไหมนะ หมี่โกเรงนะ คะ
Here resting my bones, and this loneliness won't leave me alone. 2,000 miles around, just to make this dock my home. Sitting on the dock of the bay, watching the tide roll away.
เสร็จแล้วนะคะหมี่โกเรงนะคะ ซึ่งเป็นผัดหมี่ของอินโดนีเซีย มาพร้อมกับเสน่ห์ของไทยแท้นะคะ ซอสพริกของแม่พลอยนั่นเองค่ะ อร่อยแซ่บทีเดียวละค่ะคุณผู้ชม
Sitting on the dock of the bay, wasting time. Wasting time. Wasting time.